สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ นากุ้งของคุณน้าโลดนะครับ ที่รู้จักกัน นี่ ก็จะมาอุดหนุน ช่วงนี้ปีใหม่ก็จะมีกุ้งขึ้นเยอะครับ ใครที่จะมากินกุ้งช่วงใน ต้องการกุ้งช่วงปีใหม่ก็ต้องมาที่นี่เลย จริงๆที่ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ก็โดยเฉพาะอำเภอยางตลาดนี่ก็ จะเลี้ยงกุ้งกันเยอะครับ นี่รอเจ้าของของฟาร์มมา เขาจับไว้แล้วฮะ เนี่ยบ่อ มีทั้งหมดกี่บ่อล่ะของของเขาน่าจะสามบ่อหรือเปล่า หรือว่าเลยนู่นน่าจะเป็นของ ของแกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เนี่ยเขาจะเลี้ยงอยู่เนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านอย่างนี้แหละ นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ค่อนข้างที่จะ <coughs> อุดมสมบูรณ์เนื่องจากว่ามี เขื่อนลำปาวนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งรอนาโรดมา จะดูว่า กุ้งตัวใหญ่ไหม ของมาแล้ว นั่งคุยกันเอ้าเอ้านาโรดเอาขึ้นพอดีเหมือนกันน่ะมามาตัวใหญ่ปะล่ะรอบนี้
โอ้ ได้กุ้งเก่าครับนี่ ดอกเตอร์มาท่วมจากว่าพอดีแต่ว่า
อ๋อ เออมาพอดีเลย
โอ้ยรุ่น สิบตัวโลนี่แหละคือ
นี่บอ
นี่แหละครับเดี๋ยวให้เบิ้ง
เออรุ่น
แต่ว่าโอ้ยดอกเตอร์ก็โชคดีแท้ปี
โชคดีเนาะ ตัวใหญ่เลย โอ้
คือกุ้งแม่น้ำ
โอ้ พอพอเอากุ้งแม่น้ำเลยครับ
โอ
โอ้
มัน้ท่วมจังหวะเนาะว่าซั่น
ตัวใหญ่เบ้อเร่อ ไปกินกุ้งใหญ่อีกแล้ว นี่
โอ้ยนี่คน
เป็นกุ้งปีที่แล้วบ่
ครับกุ้งรอบรอบก้อนครับ
อ๋อ
รอบบางก้อนสิบปีใหม่
โอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยรอบนี้
รอบก้อนนั่นนี่ก่อน หลังสงกรานต์มา
ก็ตีตีเป็นกี่เดือนนี่เจ้าตัวนี้
ประมาณ แปดเดือน
อ๋อแปดเดือน โอเคครับมาลุ้นกัน
โอ้แต่ว่า ยังหงว่า
<laughs>
ว่าได้เช็คอีกอะ
ใหญ่อยู่เนาะ กินแซ่บบัดแต่กุ้งสะนี่บ่อนี่
ครับ
กุ้งนาโรดเนี่ยอร่อย แล้วสามกิโลก็ได้
เจ็ด
ไม่ใช่หกห้าหกตัวโลบ่อนี่
เก้า
เป็นตาแบบผ่าเนาะผ่าแล้วก็ไอ้อะไรนะย่าง
ครับยาก
เอาขึ้นหมดแล้วใช่ไหมนี่ รอบนี้
เหลือเหลือแต่บ่อนี่ครับ
อ๋อ เนี่ยตัวเบลเลอร์เลยครับ ไปดูนี่ความโชคดีอีกแล้วได้กินกุ้งใหญ่ ดูเบลเลอร์เลย พอพอกุ้งแม่น้ำเลยเนาะ
ครับ
ดูดิ
เนื้อแน่น
การันตีครับ ถ้าบ่อนี้กุ้งอร่อยแน่นอน ดูโอ้ดูสิ ตัวเบลเลอร์เลย ปกติไอ้ สี่เดือนห้าเดือนก็ตัวโตแล้วนะ ใช่ไหม
ห้าเดือนก็จับได้ครับ
อ่า อีกบ่อหนึ่งบ่อนี้ถึงห้าร้อยกิโลไหมครับนี่
ไหนครับ
เนี่ยบ่อนี้ที่ต่อไปนี่ เนี่ยถ้าถ้าถ้าจับอีกทีนี่
ไม่ถึงครับลง ขยายมาไม่เยอะครับ
อืม
เพราะว่าใคร
โอ้ยแค่นี้ก็มหาเศรษฐีแล้ว
เพราะว่าใครขุด
เนี่ยยางตลาดดูเด้อพี่น้อง ไม่ผิดหวังครับที่ได้เกิดมาเป็นเอ่อเขยยางตลาดครับ มีอยู่มีกิน ได้อยู่หรอก ดูตัวเบลเลอร์เลยโอ้ โหใหญ่จริงเนาะรอบนี้นี่
ครับใหญ่จริง แปดเดือนเก้าเดือนประมาณนี้
อืม ตัวเบลเลอร์เลยพี่น้อง
สามโลสองขีด
โอ้มามา
ครับ
เรียบร้อยตัวเบลเลอร์ตัวใหญ่ นี่ละ แซ่บ ไป เดี๋ยวตามกันไปครับเดี๋ยวจะย่างให้พี่น้องดู สวัสดีครับอ่าหลังจากที่เราไป จับกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ว่า ด้วยความที่เรา <coughs> รู้จักสนิทสนมกับเจ้าของบ่อกุ้ง นะครับก็เป็นราคา เหมือนราคาหน้าหน้าบ่อแล้วก็คนสนิทกันนะครับ ก็มาดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ย นี่ ล้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ยังเล็กนะเนี่ยนี่ ก็เดี๋ยวมีตัวใหญ่อีกโอ้ย เนี่ย ตัวขนาดนี้ปกติก็ ถ้าขายที่ร้าน ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ลองมาดูกัน นี่เป็นกุ้งแปดเดือน มันมีตัวใหญ่กว่านี้นะ เนี่ยเราจะให้เห็นว่าเนี่ยกุ้งตัวขนาดนี้ นี่ เดี๋ยวจะย่างนะครับ ย่างแล้วก็มาดูกันว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนก็เลยอุดหนุนพี่เข้ามา สามกิโล นะครับก็ ราคานี้ก็ นี่ดูขนาดไหนใหญ่เท่ามือขนาดเนี้ยนี่โลละสามร้อยนะครับ ปกติน่าจะ วันนั้นน้องไปซื้อมากินที่คณะก็สามร้อยก็เท่ากับตัวประมาณ สองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยสี่สิบที่เราซื้อที่หน้าบ่อนะครับอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ยสี่กิโล ก็ประมาณห้าตัวหรือหก หกตัวโลนี่แหละโดยประมาณนะครับอ่ะ ได้มาสามโลสองขีดนะครับก็แถมมาด้วย เดี๋ยวจะเริ่มย่างแล้ว นี่วางได้แค่หนึ่งตัวสองตัวสามสี่ ห้าหกเจ็ดตัวเนี่ยกุ้งมันตัวใหญ่มากนะครับก็เป็นเหมือนกุ้งแม่น้ำ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นกุ้งที่ปกติก็จะ เล็กกว่านี้ถ้าจับขายช่วงกี่เดือนล่ะห้าเดือน หรือสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยก็ใหญ่กว่านี้ก็เล็กกว่านี้อันนี้เป็นกุ้งที่มันเหลือก็เลยกลายเป็นกุ้งแปดเดือนนะครับเนี่ยตัวใหญ่ๆ นี่ เหมือนกับกุ้งแม่น้ำเลย ปกติเราก็ต้องผ่าครึ่งนะ แล้วก็แล้วก็ย่าง ใส่ชีสใส่อะไรอันแต่ว่าเราก็ ก็เป็นเป็นเผาเป็นย่างทำปกติธรรมดา อันนี้ได้มาสามโลนะครับ คือแต่ว่าส่วนตัวจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินกุ้งที่ขนาด ไซส์เล็กกว่านี้เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเนี่ย เพราะว่ามันจะกินได้ทั้งหมดไง อันนี้มันก็จะไปหนักอย่างนี้ครับเขาเรียกอะไรนะ กล้ามมันใช่ไหม เนี่ยกล้ามมันใหญ่มากเลยนี่ นะครับ ก็จะเริ่มเผาใจเย็นๆค่อยๆย่างไป นี่แหละข้อดีของคนที่อยู่ กับจุดที่เขาเลี้ยงนะครับก็เป็น คนที่ทำงานที่โรงพยาบาลของภรรยา นะครับ ว่าอาจารย์โชคดีมากเลยเนี่ยได้กุ้งมาได้กุ้งไซส์ใหญ่พอดี อืมเดี๋ยวค่อยๆย่างไปนะครับเดี๋ยวถ่ายดู เจอไฟสักหน่อยนี่ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย ประมาณนี้แหละ นี่ เราได้มาในราคาโลละสามร้อยบาทนี่ก็จะเผาไว้รอให้เด็กๆมากินนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ชุดแรกดูตัวโตๆดูดูดูไซส์ เท่าฝ่ามือเลย นี่โลละสามร้อยนะครับถ้าไปร้านก็นุ่นละ น่าน่าจะถึงหกได้อยู่นะ ดูจาก นี่นะครับ ถ้าไปที่ร้านก็น่าจะเป็น โลละหกได้อยู่ เนี่ยสองตัวนี้ก็ใหญ่กว่ามือแล้วครับ เผาไปเรื่อยๆ